ไปจ้ะ
สวัสดีครับผมช่างเด่นนะครับผมประธานกลุ่มช่างตัดผมชายวันนี้เราจะมาพูดถึงกติกาทั้งสี่ประเภทนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม ประเภทที่หนึ่งนะครับเป็นประเภทแกะลายนะครับ การแกะลายตัดผมบนเวที แข่งขันห้าสิบนาทีนะครับผมแต่งตัวตามสไตล์สีผมธรรมชาตินะครับ สีผมธรรมชาติใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแกะลาย คำว่าดอโก้นะครับ ห้ามห้าม คือห้าม แกะเป็นรูปวัดสัญลักษณ์สถาบันศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ และอุปกรณ์ที่ใช้ต้องเป็นของ ซิลด้าโวกหรือดอโก้เท่านั้นนะครับ เกณฑ์การตัดสินการแกะลายต้องมีความชัดเจนต่อเนื่อง กรอบผม ที่กันขาวนวลกลืนและมีความสมบูรณ์ การแต่งกายและการจัดทรงของนายแบบหรือนางแบบหากเกิดอุบัติเหตุในการแข่งขัน ต้องถูกหักคะแนนนะครับ การให้คะแนนความสวยงาม ลวดลายดีไซน์โลโก้หกสิบคะแนน ทรงผมยี่สิบคะแนนภาพรวมยี่สิบคะแนนนะครับผมอันนี้คือเป็นของ แกะลายส่วนบ๊อบฟรีสไตล์ผู้เข้าแข่งขันต้องตัดผมบนเวทีนะครับต้องตัดผมออกอย่างน้อยสองนิ้ว แข่งขัน ห้าสิบนาทีนะครับการแต่งกายตามสไตล์ ใช้นางแบบหรือนางแบบก็ได้ นะครับ แล้วก็ ใช้สีผมของการทำสีต้องเป็นสีของโรแลนด์เท่านั้นนะครับแล้วให้ทำสีได้สามสีรวมสีพื้นนะครับ ห้ามใช้สีสเปรย์ ใช้นางแบบหรือนางแบบก็ได้นะครับ ผู้แข่งขันต้องใช้อุปกรณ์ของ ซิลด้าโวกหรือ ดอโก้เท่านั้น ชุดอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์ต้องเป็นของโรแลนด์นะครับสีผมต้องเป็นสีของ โรแลนด์เท่านั้นนะครับ ทรงผมต้องมีความเป็นบ๊อบฟรีสไตล์ในแบบ ที่สร้างสรรค์ทันสมัยสวยงามการแต่งกาย และการจัดทรงของนายแบบหรือนางแบบ เกณฑ์ให้คะแนน การตัดซอยและเซตทรงห้าสิบการทำสีผมนะครับสีผมนี่ต้องเป็นของโรแลนด์เท่านั้นสามสิบคะแนนบุคลิกเสื้อผ้าหน้าผมยี่สิบคะแนนนะครับ โอเคครับผม อ่านะครับผม ต่อไปเป็นประเภท วินเทจนะครับผมวินเทจกติกาและกฎเกณฑ์ในการให้คะแนน